สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Cat 5 T ครับ วันนี้จะเป็น Tip and Trick ในการตั้งค่าเสียงนะครับ ในส่วนของการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเบสนะครับใน Windows 10 ครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว Windows 10 เนี่ยนะครับ Standard เนี่ยก็มีเสียงในส่วนของเบสอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องการเพิ่มมันหรือลดมันเนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายๆด้วย Sound Setting ครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าการเพิ่มเสียงลดเสียงเบสนะครับมันอยู่ในอุปกรณ์ด้วยเรื่องของ Sound Card ด้วยนะครับลำโพงด้วยนะครับ คือคุณภาพเสียงนะ แต่คร่าวๆเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่กำลังจะจัดงานปีใหม่ หรือกำลังต้องการเอาไปเปิดเพลงแล้วเอาคอมพิวเตอร์นะครับมาดูคลิปนี้ครับรับรองตั้งค่าง่ายๆครับอ่ะเริ่มต้นก็คือเข้าไปที่หัวข้อนะครับลำโพงรูปลำโพงนะคลิกขวาเลือก Sound Open Sound Setting นะครับหรือใครที่สมมตินี่คือคลิกแบบนี้นะครับกับอีกคนหนึ่งที่หารูปลำโพงไม่เจอกดมาที่ Start ครับกดมาที่ Setting ครับ กดมาที่ในส่วนของตัว System ครับ แล้วก็กดมาที่ Sound ครับนี่หน้านี้เลยนะ ใครไม่มีรูปลำโพงกดแบบนี้นะอ่ะกดมาที่ Sound Control Panel ครับ จากนั้นนะครับในการเซตนะครับก็จะคือให้คุณเข้ามาที่หัวข้อรูปลำโพงที่คุณใช้งานอยู่นะครับในการต่อนะ ให้คุณดับเบิลคลิกเข้าไปครับ พอเราดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอหัวข้อนะครับ5หัวข้อนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เฉพาะในส่วนของรูปลำโพงนะครับ ใครที่เป็นลำโพงจะคลิกมาอันนี้จะเจอหัวข้อ 5 หัวข้อนี้นะครับ ก็ให้เข้าไปข้อ enhancement ครับ ในหัวข้อ enhancement เนี่ยจะมีการปรับได้หลายอย่างนะครับ แต่วันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของ bass นะครับ bass boost นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ฮะนะครับ ก็คือเราต้องการเข้าไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในการตั้งค่าเสียงเบสให้มากขึ้น หรือน้อยลงก็ได้นะครับ กดเข้าไปที่ setting ครับ จากนั้นนะครับคุณสามารถปรับเรื่องของคุณภาพเสียง คือ Hertz ของเสียงนะ level นะครับในการเพิ่มลดเสียงนะครับ normal ก็คือปรับโดยอัตโนมัติก็คือให้มันเป็น Windows นะครับ แต่ต้องการตั้งค่าเสียงนะครับ กี่บิตนะครับที่เราต้องการให้มันเพิ่มลดนะครับ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้ พอเราตั้งค่าเสร็จก็กดโอเคนะครับ แล้วกด apply ครับ หรือจะ preview ดูทดสอบเสียงก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ในส่วนหนึ่งนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่านี่สมมุติว่าเราไม่ตั้งค่าเสียงแล้วกัน อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าสมมติเราตั้งนะครับ กดเข้าไป นะครับ ก็ อาจจะต้องการเป็น9แล้วกันนะครับ ก็มีการปรับทดสอบเสียงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดเซตเสร็จแล้วเอ้ยมัน error มันงงงก็โหลด default ครับ แค่นี้เองครับ แล้วกด apply นะครับ อันนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าคุณภาพเสียงได้ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับ ใครที่กำลังสนใจต้องการตั้งค่าเพิ่มลดเสียงเบสนะครับ เวลาเราไปเปิดก็เรียกเครื่องเสียงนะครับ เปิดลำโพงให้เพื่อนๆฟังนะครับ ต้องการentertainment dance สักหน่อยนึงนะครับ ในช่วงปีใหม่อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่คนเดียวเนี่ยหรืออยู่กับเพื่อนๆนะครับแนะนำว่า ถ้าเกิดจะจัดงานปีใหม่เนี่ยช่วงนี้เขางดนะ แต่ว่าถ้าต้องการจัดงานแบบเล็กๆในครอบครัวนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเอาละฮะเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการตั้งค่าเพิ่มลดเสียงเบสในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat 5 T ครับ